สวัสดีค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ป้าเดือนมาถ่ายอั่นนกเอี้ยงให้เบิ่ง เขามาหากินอั่นผลไม้ ป้าเดือนซูนให้เบิ่ง ไปใกล้บ่ได้เขาสิบินหนี พอดีอั่นลูกอั่นชมพู่หล่นมา นกตัวใดบุคาบชมพู่หล่นมาเขาเลยกินอยู่ นกเอี้ยงพี่น้อง นกเอี้ยง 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 ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง ซุเที่ยเขาสิบินมาหลายหลายตัวเดะ งวดนี้คือยังเห็นตัวเดียวหนึ่งเบิ่ง เบิ่งนกเอี้ยง มันเขากินอยู่นะพี่น้อง กินอย่างเอร็ดอร่อยเลยพุ่นน่ะ กิน กินหมากชมพู่ เดี๋ยวบัดรุ่นป้าเดือนสิเอามาวางไว้อีก ไว้ถ้าถ่ายนกให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะ เบิ่งพี่น้อง นก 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 นกเอี้ยง นกเอี้ยง อันนี้คือสิแม่นนกเอี้ยงโม่ง เพราะว่าเขาตัวใหญ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นกเอี้ยงโม่งตัวใหญ่ กินใหญ่เลย อู้ ตัวใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง ใหญ่อ้วนอึกปึกเลยพุ่นน่ะ อันนี้นกเอี้ยงโม่ง ยามเขาฮ้องเขาสิฮ้องนั่นเนาะ เตรียมย่างหนีแล้วพี่น้อง สงสัยกินเบิดแล้วเตรียมย่างหนีเนาะ เตรียมไปแล้ว สงสัยเบิดแล้วสิเตรียมย่างหนีแล้ว ย่างไปแล้วพี่น้อง ย่างไปแล้ว ย่างไปแล้ว ย่างไปแล้วพี่น้อง ย่างไปแล้ว ย่างไปแล้ว ก็ย่างไปแล้ว ย่างไปพู้นแล้ว พี่น้องเห็นบ่ นกเอี้ยง อันนี้ป้าเดือนซูนกล้องให้เบิ่งเนาะ อันย่างไปใกล้ย้านเขาบินหนีซั่นเดะ ซูนกล้องให้พี่น้องเราเบิ่ง ย่างงุมๆไปพู้นแล้ว ย่างไปแล้วพี่น้อง ย่างเข้าป่าเข้ามองไว้แล้วพุ่นน่ะ ย่างดุ่มๆไปแล้ว เดินดุ่มๆไปแล้วพี่น้อง เดินดุ่มๆไปแล้ว บรรยากาศ เดือนก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องไปแล้ว ไปแล้วนกเอี้ยงไปแล้ว สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง อันนี้มะเขือเทศป้าเดือนกำลังเป็นหน่วยงามงามพี่น้อง บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด บินไปแล้วพี่น้อง บินไปแล้ว